ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวง มีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนะสัตตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพปุคคลา มนุสสา มารวมกัน ปิดใจโทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมาเทวดาทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวีน สัพเพหรือปีศาจ ปุยพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินไม่ได้กินทรมาน คือเปรตพวกอดข้าว ญาติพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัย พ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าจะไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าจะไป เสียใจเอ่ย เจริญพรญาติธรรมผู้ติดตาม รับชมรับฟังวันนี้ ฝาก ข้ออรรถข้อธรรมข้อคิดคติธรรม เสียงแหบ ลงคลิปสั้นทักทาย เป็นกำลังใจเป็นของขวัญ ก่อนนอน ฝากคติธรรมชีวิตวันนี้ ชีวิตที่ ดีที่สุด ก็คือชีวิตที่เป็นไปใน แบบของตนเอง พอใจ ในสิ่งที่ตนเองมีไม่เปรียบเทียบกับใคร ไม่ไปอิจฉาใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนส่วนใครจะมองอย่างไรก็ ช่างเขา เราทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตของเราเวลาล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ อย่าไปอิจฉาคนโน้นคนนี้อย่าไป เบียดเบียนคนโน้นคนนี้แผ่เมตตาจิตเหมือน แผ่เมตตาหลวง โยมเอ้ยมนุษย์เราก็มีเท่านี้ มีหรือจนก็เท่านั้น วาสนาของคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม เกิดมาเพื่อ สร้างบารมี สร้างบุญสร้างกุศลให้ทานก่อนกินรักษาศีลก่อน ออกจากบ้านเจริญกรรมฐาน ก่อนนอนเพราะ จิตของเราคิดโน่นคิดนี่ขอเป็นกำลังใจกับสมาชิกรายการทุกคนทุกท่าน วันนี้ ให้ข้อคิดข้ออรรถข้อธรรม เป็นตัวของตนเอง เรามีความสุข เรา ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพัฒนาจิตใจ จากปุถุชน ขึ้นเป็น กัลยาณชนมีศีลมีธรรม ยก ขึ้นเป็นอริยชนชีวิตของเราสั้นนักมีเวลาจำกัด เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนหมั่นขวนขวาย หมั่นฟังธรรมหมั่นพัฒนาจิตใจ ให้เราแผ่เมตตาจิตสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่ เป็นเพื่อนทุกข์พระพุทธเจ้ามอบพุทธคุณมอบอาวุธ ด้วยความ เมตตาโยม พระภิกษุ ไป ปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐานวิปัสสนา เคร่ง แรกๆเทวดาก็ชอบ แรกๆเทวดาก็มีศรัทธาแรงกล้า สักพักอยู่นาน เทวดาเริ่มไม่พอใจ เทวดาดีกับเทวดาไม่ดี แกล้งพระทำเป็นผีหลอกบ้าง ทำให้พระอยู่ไม่ได้เป็นไข้เจ็บป่วย พระก็ไปทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอยู่ไม่ได้ มีอมนุษย์ก่อกวนหรือโรคภัยไข้เจ็บ พระพุทธเจ้าให้สวดเมตตากรณี เหมือนแผ่เมตตาให้อมนุษย์ ให้มนุษย์และเทวดาก็นอน อย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตาจิต สร้างพลังจิตให้นิ่งสงบ มีศรัทธาอย่างตั้งมั่น แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน วันนี้ลงคลิปสั้นให้ญาติธรรมมีความอบอุ่น เดี๋ยวจะถามว่าพระอาจารย์ไปไหน เสียงแหบญาติธรรม พักสักหน่อย เรามาทำหน้าที่ที่ชาวโลกสมมุติอุปโลก รู้จักหน้าที่ทำตามหน้าที่ หน้าที่ดีก็มีหน้าจุรสี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียบยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีแต่หน้าที่สามไม่งามเลย เป็นตัวของตนเอง เราต้องมีความมั่นใจ เราเก่งแล้ว มีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ทุกวันนี้ ภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสได้สร้างคุณงามความดี ชีวิตที่ดีที่สุด เป็นแบบของตัวเราเอง อย่าไปหวั่นไหวตามปากของคนโน้นคนนี้ ตามตาคนโน้นคนนี้ เราทำดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามา คิดดี พูดดี ทำดี อารมณ์ดี ความดีก็จะปกป้องตัวเราเอง อย่าเสียเวลาไปอิจฉาใคร และอย่าไปเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น วันนี้พักจิตพักใจ ขอเป็นกำลังใจ FC สมาชิกรายการทุกคนทุกท่าน บุญรักษา ธรรมะรักษา วาสนาดีทุกคนทุกท่าน เจริญพร